สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมเนาะก็ สำหรับ วันนี้เนาะน้องจะมา ทำคลิปเนาะว่ามีคนถามสอบถามมาเยอะว่าน้องใช้อะไรเนาะกับรีวิวกำไลเนาะครับผม พอดีมีคน สนใจเนาะมีคนสอบถามเนาะครับว่ากำไล มันคืออะไรเนาะที่น้องใช้น้องใส่ประจำเนาะครับผมเนาะ ว่าเป็นของสายไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็น้องก็แขวนประจำนะครับผมเนาะที่น้องใช้ติดตัวนะครับก็มีประมาณนี้เนาะชุดหนึ่งก็ พูดถึงมันก็มีเยอะครับผมเนาะ <laughs> แต่ว่ามันห้อยเยอะมันก็ไม่ไหวนะครับมันก็หนักนะครับ <laughs> ก็ถือใช่ว่า พอประมาณแล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ เครื่องรางของขลังน้องนะครับผมเนาะก็มีคนสอบถามมาครับผมเนาะถ้าใครสนใจ อะไรยังไงที่ไหนก็ แบบไหนก็ สอบถาม ผมมาได้ครับผมเนาะสอบถามเรื่องราคาเรื่องอะไรมาได้เนาะถ้าอันไหนน้องตอบได้ก็ตอบครับอันไหนน้อง ไม่รู้น้องก็กะประมาณอาจจะ ดูแพงๆไปหน่อยก็น้องก็ประมาณประเมินไปก่อนนะครับผมเนาะบางอย่างน้องประเมินไปก่อนก็มีครับผมบางทีก็แล้วแต่ราคามันมาอีกทีนึงครับผมเรื่องราคานะครับ ก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชมที่ติดตามน้องนะครับผมเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกๆท่านเนาะเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ครับคนที่ประมาณตอนนี้หกร้อยกว่าท่านแล้วเนาะน้องต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมเนาะที่เป็นกำลังใจให้น้องนะครับและกดติดตามกดดูน้องนะครับอันนี้ก็จะมีคนสอบถามมาน้องก็เลยเอามา รีวิวมา เล่าให้ฟังนะครับอาจจะบางทีอาจจะนานหน่อยเพราะมันหลายๆอย่างนะครับ ก็อันดับแรกเนาะก็ เขาถามกันมาก็จะเป็นกำไลก่อนเอากำไลก่อนก็ได้นะครับผมเนาะกำไลนี้กำไลสองเส้นนี้ก็คนละอาจารย์นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นของ ท่านฤาษีคัมภีร์นะครับผมเนาะก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรไอ อรหันต์คำดวงนะครับผมเนาะสำหรับตะกรุดอันนี้เนาะก็ตะกรุดอันนี้ก็กรรมวิธีก็ ใช้เวลาการทำนี่ของแต่ละดวงแต่ละคนนะครับก็จะเอาเป็นชื่อ พ่อชื่อแม่ตัวเองลงไปข้างในอันนี้มันเป็นยันปั๊มนะครับเนาะเป็นยันปั๊มเป็นยันปั๊มแต่ว่าด้านในอ่ะด้านใน ด้านในของตะกรุดเนี่ยจะเป็นเขียนกับมือเนาะจะเป็นเขียนยันแล้วก็เขียน เขียนไอเขียนชื่อชื่อพ่อชื่อแม่เนาะ ชื่อพ่อชื่อแม่ของแต่ละคนเนาะก็เป็นตะกรุดนี้ครับเห็นรอยไหมเห็นรอย เห็นรอยไหมรอยเขียนนะครับเนาะเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ข้างในครับผมเนาะก็จะมียันกำกับแล้วจะมีมวลสารมีอัดผง ซ้ายขวาเนาะจะมีสองแบบก็คือ แบบ ตะกรุดธรรมดากับแบบตะกรุดอุดผงแล้วก็เขาจะทำกำไลมาให้เนาะตะกรุดธรรมดานี่ก็รู้สึกว่าจะประมาณพันกว่าบาทมั้งอันนี้ ราคา สามพัน นะครับผมเนาะก็ พร้อมกำไรนะครับผมเนาะก็ พร้อมใส่พร้อมใส่นะครับผมอันนั้นก็เป็นตะกรุดธรรมดาพร้อมเลี่ยมแต่อันนั้นแขวนคอเนาะก็จะเป็นแผ่นจานธรรมดาครับผมเนาะก็จะมีสองแบบสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ ตะกรุดอันนี้คือความสำคัญก็คือ ท่านจะปลุกเสกตามวิชาของท่านเนาะครับก็จะเอาพระมาสวดมาอะไรก็คือเงิน สามพัน เนี่ยก็จะมาทำพิธีของแต่ละคนเต็มสูบเลยนะครับผมเนาะก็ เขาเรียกว่าอะไรบางบางคนนี่ต้องใช้พระมาสวด เจริญพุทธมนต์หรืออะไรเนี่ยเลี้ยงเพลพระอะไรเนี่ยให้ครบ ครบทุก วันอังคารอะไรเงี้ยครับผมบางทีก็ใช้เวลาเป็นเดือนบางคนก็สามเดือนถึงจะได้นะครับแล้วแต่ดวงใครตกลึกตกตกแบบตกจัดๆหรือตกหนาตกบางเนาะถ้าใครมีดวงดีแล้วก็คือจะเสริมดวงขึ้นไปอีกนะครับผมเนาะแต่ถ้าใคร ดวงตกมากๆเขาก็สวดหลายวันแต่ถ้าใครดวงดีอยู่แล้วก็อาจจะสวดแค่อาทิตย์เดียวหรือสองอาทิตย์ก็คือเสริมดวงไปครับผมเสริมดวงให้ปังกว่าเก่าครับผมเนาะที่สำคัญคือเงิน สามพัน เนี่ยเอาไปทำพิธี แค่นี้มันไม่พอครับผมก็คือที่สำคัญเอาไปหล่อพระหลวงพ่อทันใจเนาะ ทำสร้างวันเดียวเสร็จเนาะแล้วก็เอาชื่อเอาอะไรไปเขียนเนาะครับผมเนาะเขียนชื่อเขียนอะไรอยู่บนพระเนาะอยู่บนอันนี้ว่าเป็นคนสร้างเนาะคนนั้นคนนี้สร้างก็คือชื่อลูกก็คือชื่อผมเนาะเอาไป เอาไปไอ้ทำสร้างพระเนาะน้องก็เลยสนใจก็เลยอยากสร้างพระเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากสร้างพระเป็นพระไอ้หลวงพ่อทันใจเนาะจะสร้างถวาย ทุกๆวัดเนาะแล้วแต่ยอดตามกำลังที่คนเช่าบูชานะครับส่วนมากก็ดาราดาราบางคนคนดาราปังๆบางคนก็ ใช้ใช้กันนะครับสำหรับตะกรุดนี้นะครับผมเนาะตะกรุดแบบนี้เนาะอันนี้น้องก็ห้อยประจำนะครับก็จะมีคาถากำกับนะครับก็จะมีก็เทียบเท่ากับเป็นตะกรุด คู่ชีวิตของผมนะครับเพราะมีชื่อพ่อชื่อแม่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำพรของพ่อแม่เนาะครับแต่ถ้าบางคนมีพ่อแม่อยู่แล้วก็ ก็ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความศรัทธาความความเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ของแต่ละคนนะครับความเชื่อนะครับแต่อันนี้น้องเห็นว่าหล่อพระด้วยเนาะก็เลยอยากได้เนาะอันนี้มาเป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับผมเนาะตะกรุดทองคำแท้ก็แผ่นบางๆครับขนาดประมาณ ประมาณ สองเซนห้าครับผมเนาะประมาณสองเซนห้าเนาะประมาณตีไปประมาณนี้เนาะครับผมเนาะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเป็นตะกรุดหนึ่งนิ้วเนาะ ก็ ม้วนไม่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ไม่หนาครับผมเนาะก็หลวงพ่อท่านจาร ก็อันนี้รอยจานรอยจานข้างในครับผมเนาะหลวงพ่อท่านจานกับมือของท่าน เป็นตะกรุด เขาเรียกว่าอะไร อิทธิฤทธินาคา น่าจะประมาณนี้นะครับสร้างเก้าสิบเก้าดอกเนาะปลุกเสก ปลุกเสก พร้อมกัน ปลุกเสกพร้อมกันตั้งแต่พิธี ก่อนพิธีไอ นาคเจ็ดกษัตริย์เนาะนาคราชเจ็ดกษัตริย์ตั้งแต่ปีหก หกสาม หกสี่ครับผมประมาณนี้น้องจำไม่ผิดเนาะถ้าน้องจำไม่ผิดประมาณไม่หกสามก็หกสี่ครับผมเนาะ น่าจะหกสี่มั้งกุมภาหกสี่ครับผมเนาะก็จะอันนี้มีโค้ดนะครับแต่หมายเลขไม่มีนะครับผมเนาะจะมีโค้ดครับผม จะมีโค้ดรู้สึกว่าจะมีสองโค้ดสามโค้ดเนี่ยตอกตอกแถวๆนี้นี่มีสามโค้ดครับผมเนาะหนึ่งสองสามเนาะอิทธิฤทธิ์นะคะก็เลยเสริมวัตถุเป็นพลังงานเนาะ ถ้าพูดถึงเนาะจะเป็นพลังงานก็คือเสริมให้พัดให้พลังงานวัตถุมงคลต่างๆเนาะในที่เราใช้กันเนาะให้มันดีขึ้นให้มัน มีอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตะกรุดอันนี้เนาะก็จะเป็นตะกรุดทองคำแล้วก็ใครที่สักยันต์เนาะใครที่สวดมนต์ก็ใช้ดีใช้ได้ครับผมเนาะก็เสริมดวงเสริมอะไรไปอีกเนาะครับก็เพิ่มความปังไปอีกก็ใครที่สักยันต์เนาะใครมีลายสักมีลายลายอะไรก็เสริมให้มันมีอิทธิฤทธิ์มีแรง เพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าเนาะครับผมกับสำหรับใครที่ชอบสวดมนต์นะครับเนาะ ก็ ถ้าลองบูชาไปก็จะรู้สึกได้นะครับสำหรับตะกรุดอันนี้นะครับจะรู้เลยว่า จะเป็นยังไงก็จะบางคนเขาสวดเขาแบบสวดคือคล้ายๆเขาเรียกว่า จะเข้าฌานเข้าอะไรได้ลึก ลึกแล้วมีเขาเรียกว่ามีอะไรเขาผมเคยลองมาทีนึงมีเขาเรียกว่ามีสมาธิ ดีกว่าเก่าเนาะมีสมาธิดีขึ้นดีกว่าเก่าเนาะครับสำหรับตะกรุดอันนี้จะช่วยเสริมนะครับลายสักแล้วก็ พวกวัตถุมงคลเนาะให้เสริมแรงเพิ่มเป็นคูณสองคูณสามไปอีกทีนึงครับผมสำหรับ สำหรับตะกรุดนะครับไอสายตะกรุดนี่ซื้อต่างหากนะครับสายตะกรุดนี่สั่ง Shopee เนาะเขาบอกเป็นงาน handmade พอดีน้องอยากได้นะครับน้องอยากได้น้องชอบสไตล์แบบนี้เนาะมันก็เป็นหนังเทียมนะครับก็เส้นละสามร้อยกว่าบาทนะครับรวมส่ง สามร้อยกว่าบาทอันนี้หลอดนี่มาต่างหากของเขาจะเป็นหลอดสเตนเลสธรรมดานะครับอันนี้หลอดนี่ก็เกือบเกือบเกือบร้อยนึงว่าน่าจะร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆครับผมเนาะกรอบนี้เอามาใส่อีกเองต่างหากครับผม <laughs> ก็รวมเบ็ดเสร็จนี่ก็ถ้าตะกรุดนี่น้องได้มาตอนนั้นมัน สองพันห้าร้อย ครับผมเนาะก็ราคาวัดนี่ก็พันเก้าเก้าสิบเก้าเนาะขาดบาทเดียว สองพัน ตีไป สองพัน นะครับ ค่าตะกรุดของวัดเนาะอันนี้น้องต่อมือเข้ามาก็เป็น สองห้าครับผมสองห้าก็บวกอันนี้ก็เกือบสามครับผมเนาะก็กว่าจะเก็บตังค์ได้เนาะก็พี่ๆทุกท่านนะครับที่อุดหนุนผมเนาะน้องก็สะสมมาเนาะถามผ่อนเขาอีกต่างหาก <laughs> อันนี้ก็จะเป็น พญานาคใหม่ล่าสุดนะครับก็พญานาค พญานาค เก้าอธิบดีครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญออกลุงลุงแดงๆเนาะออกตรงทองนะครับ นี่ครับเนาะ เอาบอโฟกัสเลยป่ะ นี่ครับเนาะสวยๆ ก็ความสวยก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ น้องก็เลยใส่อันนี้กรอบนี่ไปเลี่ยมเนี่ยเขาเขายังไม่ขัดเลยครับเนาะพอดีรีบใช้งานก็เลย <laughs> รีบออกงานก็เลยให้เขานี่ก็ยังไม่ได้ขัดไม่ได้แต่งเลยครับเนาะ ประกอบเสร็จก็เอามาแขวนคอเลยครับเนาะ นี่ครับสวยๆจะออกเป็นทองทองครับผมเนาะออกแดงๆเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงเนาะนี่ครับข้างหลัง สวยๆครับเก้าอธิบดีนี่ครับน้องชอบตัวเลขตัวนี้ครับหนึ่งแปดแปดครับผมเนาะ มันก็เลยนี่อันนี้น้องก็ได้มาเพียงเหมือนกันเนาะหนึ่งแปดแปดเนาะน้องก็ได้มาสูงเหมือนกันสำหรับเลขตัวนี้ เนาะ นี่ครับพร้อมเหลี่ยมสวยๆครับผม แต่เหลี่ยมมันก็สามสี่ร้อยแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องถามแล้วครับเนาะเรื่องราคาเหลี่ยมเหลี่ยมแดเซอร์ครับผมเนาะก็ตีลายตีอะไรอีกเนาะสวยๆครับผม ข้างหลังข้างบนก็เป็นพระพุทธเนาะในซุ้ม แก้วก็สวยๆครับผมเนาะเก้าอธิบดีอันนี้น้องก็พยายามทำคลิปหลายรอบนะครับ ทำคลิปขายหลายรอบ ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับทุกๆเหรียญกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่โทรศัพท์จะมีปัญหาตลอดเนาะไม่โทรศัพท์มีปัญหาก็จะมีนู่นนี่นั่นมาตลอดครับผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ได้ทำคลิปเต็มมาสักทีน้องก็เลยกลายเป็นทำคลิปยากๆนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะจะมีน้อยครั้งครับผมที่น้องได้ลงเนาะเพราะว่ากว่าจะได้ทำคลิปแต่ละทีอันนี้ก็ถือว่าแรงครับผมเนาะสำหรับผมผมมีประสบการณ์เนาะแล้วก็บางทียกมือไหว้ขอพรก็ ก็ได้ครับผมตามที่ขอนะครับก็อยู่วัดอยู่วัดก็มีพญานาคครับมีมีคน เคยไปขอก็ลูกค้าผมเนี่ยนะครับเคยไปขอเนาะเคยไปบนไว้ก็ไม่ได้บนไว้หรอกก็ว่าถ้าว่า ตรงนี้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาจริงก็ขอให้ดลบันดาลได้เห็นนะครับผมเนาะก็ ในวันนั้นเลยกลับไปบ้านก็เห็นเลยนะครับผมเนาะหลานน้อยก็ตกใจหน้าตา หน้าตาตกใจเลยเนาะครับวิ่งมาหาเนาะครับว่าเห็น คนเนาะแต่งชุดแต่งอะไรมาหาอยู่บ้านเนาะเป็นงูอย่างนี้เนาะครับผมเนาะ มาหาอยู่บ้านเนาะก็ตกใจก็วิ่งไปดูก็ไม่เห็นนะครับผมหลานแบบหน้าตาตกใจกลัวเลยเนาะครับแถม คนที่ไปขอเนี่ยก็คือโอ้ขนลุก <laughs> คนที่ไปขอนี่ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ฝันเห็นเนาะฝันเห็นเลยว่า ว่าไปหาที่บ้านจริงๆครับผมก็เขาก็เลยโทรมาถามรีบตกเช้ามารีบโทรมาบอกเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังสั่ง ผมว่าให้ตามหาเหรียญทองคำเนาะว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่ว่าก็หายากครับทองคำ เนื้อทองคำล้วนนี่ น่าจะหลังเรียบมันก็ไม่แน่ใจนะครับก็ สร้างแค่เก้าเหรียญนะครับส่วนมากมีแต่เจ้ามือใหญ่ๆเขารับไปเนาะก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกันก็น้ำหนักก็น่าจะเกินบาทครับผมเพราะเหรียญหนึ่งมันก็เหรียญใหญ่เนาะครับเหรียญใหญ่ น่าจะเกินบาท ก็ตีไป ออกวัดก็น่าจะ ห้าหกหมื่นเลยมั้งน่าจะได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเกือบเกือบแสนน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ ต้องเจอก่อนถึง <laughs> ถึงจะรู้ราคานะครับผมเนาะก็ เรื่องเนื้อเนื้อทองคำนี่น้องก็ไม่ค่อยเน้นเหมือนกันเพราะว่า กำลังเงินไม่ถึงเลยไม่ได้สนใจเนาะ <laughs> จะมีเจ้ามือใหญ่เขาจัดไปเหมือนกันเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น เอานี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นสายของฤาษีคัมภีร์เนาะครับผมเนาะหรือไอ้ราหูอมจันทร์พอดีมันมันหมุนพอดีมันไม่แน่นกำลังหากรอบใส่อยู่ครับผมเนาะพอดีจะไปเลี่ยมกรอบเลเซอร์ก็ มันมันมันยังไม่มีเวลาครับผมกรอบนี่เนาะก็เลยเอาใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะมีกรอบแบบนี้อันนี้ตามจริงมันอยู่ลักษณะนี้อันนี้ปิดด้วยทองคำแท้เนาะแกะจากกะลาตาเดียวเนาะซึ่งทำตอนนั้นทำทำได้ไม่เยอะครับผมทำได้ตามที่กะลามีจำนวนหลักน่าจะหลักสิบองค์นะครับเป็น พอดีเก็บเงินไม่อยู่นะครับราศีทรงยศน้องก็เลยเอามาเกี่ยวกับการเก็บเงินเนาะหาเงินหาคำขายของเนาะก็เกี่ยวกับขายของเมตตามหานิยมครับผมเนาะก็สำหรับอันนี้น้องก็เลยเอามา เสริมกันไปครับผมสำหรับไอ้เรื่องเก็บเงินไม่อยู่เนาะพอดีเงินเข้ามือปุ๊บมันก็ต้องออกแบบ โดยไม่รู้เหตุผลนะครับก็เลยเอามาเสริมดวงแล้วก็น้องก็เกิดวันพุธเนาะก็ต้องเป็นราหูอมจันทร์ด้วยก็เลยเอามาครับอันนี้ก็จะเป็นมวลสารแบบ บ้านๆครับก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรมวลสารพวกตามดินท้องนาตามอะไรครับตามสูตรโบราณของท่านเลยนะครับผมเนาะตามสูตรก็สร้าง กะลาตาเดียวทั้งหมดได้ประมาณหลักสิบครับผมหลักสิบองค์เนาะ ก็ ราคาก็หลักร้อยนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้ ครับก็เลยเอามาใช้ อันนี้ก็เป็น ตำนานนะครับอันนี้ของผมในชุดนี้อันนี้จะเป็นอยู่ในชุดกรรมการนะครับเป็นพญาเถาะเจ้าสัวอีสานนะครับเป็นฉายาของเหรียญนี้เป็นเสือ ถ้าจำไม่ผิด เขาว่าเสือแม่ไม้หรือเสืออะไรเนี่ยแหละเนาะเป็นเสือโซ่ขาดครับผมเนาะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเป็นเสือตัวที่สองเนาะครับเสือตัวแรก มันจะลักษณะเดียวกันกับเสือตัวแรกครับผมเนาะจะผิดแต่โซ่ขาดเนาะครับโซ่ขาดตัวแรกจะล่ามโซ่ครับเสือเสือป่าแตกคือว่าถ้าโซ่ขาดไปก็ป่าแตกเลยครับเนาะป่านี่เอาไม่อยู่เลยครับป่าแตกกระจายหมดเลยเนาะครับผมเนาะก็เลยได้ล่ามโซ่ไว้เนาะตัวที่สองโซ่ขาดเนาะก็จะดื้อหน่อยนึงอันนี้รวมมวลสารนะครับมีพระกิ่งเนาะมี จักรพรรดิแล้วก็มีเสือตัวแรกนะครับในรวมมวลสารในเหรียญนี้นะครับในไอเขาเรียกว่ากรอบนวะอันนี้เป็นกรอบนวะนะครับผมเนาะจะเป็นมวลสารนะครับก็เลยได้มันก็เลยจะแรงกว่าแรงกว่าเสือป่าแตกเนาะแต่ว่าก็ ก็ถ้าว่าพุทธคุณก็เท่าๆกันนะครับ <laughs> เท่าๆกันเพราะว่าหลวงพ่อท่านปลุกเสกเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะของ หนักหรือของรองนะครับจะเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเนื้อล่างเนื้อบนเนาะพุทธคุณเท่ากันหมดไม่มีอันไหนแรงอันไหนต่ำกว่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพยนตร์เสือนะครับ <laughs> กับจีวรหลวงพ่อเนาะครับผมอันนี้ก็จะมีอยู่ในนี้พอดีผมบูชามาผมได้กรอบมาด้วยเขาใส่กรอบมาเลยนะครับผมเนาะอันนี้ด้านหน้าจะเป็นองค์หลวงพ่อเนาะพญาเถาะ เป็นยันพญาเถาะเนาะรอบข้างนี้น่าจะใช่ ก็อันนี้เป็นเนื้อเมฆเมฆพัดนะครับผมเนาะเจ้าน้ำเงินใช่ไหมเมฆพัด เอ้ย เออเมฆพัดถ้าเมฆสิทธิ์ก็อีกแบบนึงเนาะเนื้อเมฆพัด ครับผมเมฆพัด ก็ราคาตอนนี้ก็หมื่นกว่าๆครับหมื่นห้าหมื่นหกเนาะตีไปหมื่นแปดไม่เกินนี้นะครับผมเนาะก็ถ้าจะมีกรอบเงินครับผมเนาะอันนี้ผมอยู่ในชุดกรรมการสร้าง รวมทั้งหมดมีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับผมเนาะจะเป็นของผมจะอยู่ในชุดกรรมการครับผม อยู่ชุดนี้ ครับอันนี้ก็เป็นเจ้าสวยสารเนาะก็ถ้าใครมีก็ งานเข้าตลอดครับผมเนาะถ้าใครทำงานทำอะไรขอเนาะมันท่องสวดมันสวดมนต์หลวงพ่อบอกเนาะก็จะได้ตามที่ขอตามที่หวังครับผมส่วนมากก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมเนาะเป็นเรื่องจริงสำหรับอันนี้อันนี้เป็น องค์พญามุจลินเนาะจะไม่มีในเขาเรียกว่าอะไรจะไม่มีใน สารระบบของหลวงพ่อนะครับผมเพราะว่าอันนี้ ตามจริงมันเป็นเนื้ออะไรนี่แหละแต่พอดีเอาไปชุบเป็นกระไหลทองกระไหลทองนะครับเป็นชุบทองอันนี้พิธีปลุกเสกหลายพิธีครับตั้งแต่ก่อน ก่อนพิธี น่าจะตั้งแต่ปีหกสอง หกสามนะครับเนาะเพิ่งจะเพิ่งจะมาแจกอันนี้แจกทีมงานช่วยงานเนาะแจกคนช่วยงานเนาะอันนี้ผมหนึ่งในนั้นผมไปช่วยงานอยู่วัดเนาะเป็นทีมงานสตาฟนะครับก็ยกเต็นท์ยกโต๊ะครับผมก็เลยเขาก็เลยแจกมาเนาะหลวงพ่อก็เลยแจกมาข้างล่างจะมีโค้ดเสือเนาะโค้ดเสือของหลวงพ่อแล้วมีอัดมวลสารครับอัดมวลสารอยู่ข้างในนะครับผมเนาะก็หลวงพ่อท่านปลุกเสกหลายงานหลายพิธีอันนี้ก็ เวลาสวดมนต์เนาะเป็นพญามุจลินนะครับเป็นองค์พญานาคอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในวัดนะครับและขออะไรก็ได้ตามนั้นนะครับผมเนาะซึ่งถ้าใครไปวัดเนาะอย่าพูดอะไรลอยๆอย่าบนอะไรลอยๆผมบอกไปก่อนเลยนะครับถ้าท่านได้มา มันจะ มันจะลำบากเนาะครับต้องตั้งใจดีๆแล้วก็คิดดีๆว่า เราสามารถหาของอันนั้นได้ไหมเนาะเอามาบนเนาะถึงถึงจะพูดค่อยพูดออกมาอย่าพูดลอยๆออกมานะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะมีคนหลายๆคนแล้วเนาะที่ไปพูดลอยๆในวัดนะครับแล้วก็ได้ตามที่พูดแล้วก็บางคนน้อยคนที่ว่า ยังไม่กลับมาคือไม่ใช่ว่ายังไม่กลับคือ มันไม่พร้อมเนาะทุนทรัพย์ไม่มีนะครับพอได้สมมติว่าขอ ขอให้ได้งานตัวนี้เนาะแต่ว่าบนไว้เกิน เกินที่ที่ได้มามันก็เลยกลายเป็นว่า มันหนักตัวเองเนาะอันนี้ก็อันนี้ทางเลี่ยมอันนี้ก็เจ้าเดียวกันนะครับทางร้านเลี่ยมเขาทำเป็นหยินหยางข้างบนนะครับ ก็อันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันอันนี้ใส่สวดมนต์ก็ดีครับผมเนาะเขาเรียกว่าอะไรสวดมันจะเข้าฌานเข้าลึกกว่ากันนะครับมีสมาธิมีอะไรดีกว่ากันเนาะน้องเคยลองแล้วนะครับผมเนาะแม้แต่เสียงรถเสียงอะไรดังๆเนี่ย คุณจะท่องแบบเหมือนเหมือนคนละมิติคนละนี่เลยนะครับเพราะน้องเคยไป เคยไป งานพุทธาภิเษกเนาะก็เลยกำเหรียญนี้ไว้ลองสวดมนต์ในใจเนาะสวดแบบสวดไปทางของเราเองเลยโดยที่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับ อันนี้เลยเนาะจะมีสมาธินั่งจะมีรู้สึกว่าจะมีสมาธิมีอะไรเขาเรียกว่า จะสวดดีกว่าเก่าครับคล้ายๆว่าความจำอะไรมันจะขึ้นมามันจะเด้งเด้งเด้งขึ้นมาเลยเหมือนเหมือนคอมพิวเตอร์เลยครับเนาะมันจะไม่ไม่ถึงมีเสียงรบกวนเสียงอะไรก็ช่างเนาะ มันจะแบบอันนี้เลยมันจะทำไม่ทำไม่ทำให้เรางงไม่ทำให้เราเขวครับผมเนาะ การสวดมนต์เนาะมันจะเข้าฌานเข้าลึกดีครับผมเนาะเป็นตบะเป็นนี่เสริมเสริมดวงครับผมเสริมดวงค้าขายขออะไรก็ได้ครับผมเนาะถ้าว่าไม่เกินกรรมไม่เกินกรรมเนาะครับผมเนาะ กรรมถ้าเราทำกรรมมาเยอะ มันก็อาจจะได้ไม่เยอะนะครับผมเนาะถ้าเราทำบุญทำสวดมนต์ประจำเนาะมันก็จะมันก็จะดีนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้ อันนี้เป็น พระเก่านะครับผมเนาะพระเก่าเนาะ พระเขาเรียกว่าพระ ไอ้ นางพญานางพญานะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสารระบบของไอ้ กุ วัดดังๆนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น ประมาณที่ว่าเกจิบ้านๆเนาะท่านทำให้เนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นสืบทอดมาจากของ แม่ผมครับผมเนาะอันนี้มาจากแม่ผม อันนี้ท่าน เลี่ยมทองตั้งแต่สมัยทองยังไม่ถึง ทองยังหลักพันต้นๆอยู่มั้งเนาะก็ไม่แน่ใจครับผมเนาะพอดีผมใส่มันบุบบุบบีบีเนาะอันนี้ก็เลยผมคันผมเลยเอาครีมหนีบมันก็เลยเสียแต่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยข้างในเนี่ยจะมี มีภาพยนตร์เสือเนาะสองชิ้นกับ เป็นนวดเป็นเทียนเนาะปิดข้างหลังครับผมเนาะก็เลย น่าจะเป็น รู้สึกว่า ลูกศิษย์ หลวงปู่อยู่บ้านเนาะจะเป็นคนทำให้ครับผม ท่านเป็นลูกศิษย์ของ ไอ้ ครูบาศรีวิชัยเนาะครับผมเนาะเป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัยเนาะครับเนาะแล้วก็ท่านไปบวชแล้วไปเดินธุดงค์ด้วยกับครูบาศรีวิชัยด้วยเนาะเพราะหลวงปู่อยู่บ้านเนาะครับก็เป็น ท่านทำให้เนาะตอนท่านมีชีวิตอยู่ครับผมเนาะสำหรับองค์นี้น้องก็เลยใช้เนาะก็สืบทอดกันมาเนาะถ้าอาจอาจไปตีราคาอาจจะไม่มีราคาก็ได้ครับผมเนาะเพราะมันไม่อยู่ในสารระบบของพระเครื่องไทยนะครับผมเนาะก็ไม่มีจำนวนการสร้างไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเนาะเขาก็ตีเก๊เนาะครับแต่สำหรับผมนี่มัน มันมีแหล่งที่มาเนาะสำหรับผมมันมีแหล่งที่มาก็เลยมันก็มีพุทธคุณนะครับผมเนาะผมก็เลยศรัทธาก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ผมศรัทธาเนาะเป็นพระบ้านบ้านผมเนาะทางเหนือ เป็นพระบ้านผมเนาะก็ท่านก็ไม่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าวัตถุมงคลท่านก็มีประสบการณ์นะครับผมพระท้องที่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้กวางนะครับผมเนาะเป็น ยอดกวาง <laughs> เป็น เป็นของเขาเนาะครับผมเนาะ <laughs> เป็นเขาเป็นเขานะครับเป็นปลายเนาะปลายปลายเป็นปลายเลย ปลายแล้วมาแกะนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะมีโค้ดอันนี้เป็นของ พ่อเสือเนาะเป็นไออาจารย์อาจารย์แจ็คเนาะถ้าพูดไม่ผิดอาจารย์แจ็คทางฝั่งลพบุรีนะครับผมเนาะ ตอนแรกน้องว่าจะเอาน้ำมัน น้ำมันอันนี้ใส่ด้วยเนาะน้องก็เลยลืมตื่นเต้นไปหน่อย ลืมเอาไปให้เขาใส่เนาะครับผมเนาะต้องกลัวหายด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาไปใส่เนาะ ตอนแรกว่าจะเอาใส่ประมาณนี้เนาะ พอดีกลัวหายก็เลยไม่ได้ใส่ครับผมเนาะอันนี้เป็นของอาจารย์แจ็คสอเสือดำครับผมเนาะอยู่ฝั่งลพบุรี อันนี้ไอเขามีกิจกรรมนะครับแต่มีคนมาถามซื้อเยอะๆครับผมเนาะน้องก็ไม่นี่อันนี้เป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมเนาะแกะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายเนาะครับอันนี้เป็นปลายเลยยอดเลยมีคนอยากได้เยอะมีคนถามซื้อเยอะอันนี้น้องได้มาฟรีนะครับผมแสดงว่าท่าน คือเขาแจกห้ารางวัลเนาะมีรางวัลเดียวที่มียอดปลายอันเดียวนะครับนอกนั้นไม่ใช่ปลายนะครับนอกนั้นจะเป็นอย่างอื่นนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขอไข่เนาะของกวางนะครับ นี่ครับเนาะแสดงว่าท่านอยากมาอยู่กับผมมีรอยจานอันนี้เป็นลูกศิษย์ไอ้ลูกบุญธรรมลูกศิษย์ของหลวงพ่อไฉนอีกท่านหนึ่งนะครับที่เก่าแก่ที่ได้เรียนวิชาตั้งแต่สมัยท่านอยู่โคราชอยู่อะไรนู่นแล้วนะครับเดินธุดงค์อยู่โคราชเนาะยังไม่ได้มาขอนแก่นนะครับก็เป็นสายเสืออีก ท่านหนึ่งเนาะที่เก่งกล้า เนาะในด้านพระเวทพระมนต์เนาะในด้าน เกี่ยวกับเสือนะครับถ้าใครอยู่ฝั่งแถวนั้นลพบุรีก็สอบถามได้ครับถ้าอยากไปสักไปอะไรกับ อาจารย์แจ็คนะครับผมเนาะก็ฝั่งโคราชก็อาจารย์บอยเสือขาวครับผมเนาะเสือขาวก็อันนั้นก็อีกท่านหนึ่งพอดีตะกรุดของเสือขาวน้องก็มีเนาะแต่พอดีอยู่บนรถอันนั้นก็มันมันหลายอย่างเนาะก็พอดีอันนั้นจะเอาคาดเอวเนาะก็รอรอสายคาดเอวมาเนาะพอดีน้องเขาทำให้อยู่เนาะ <laughs> ก็เลยต้องกราบขอบคุณน้องด้วยน้องเขาด้วยนะครับน้องเขาทำให้ครับผมก็เลยก็อาจจะมีมาเรื่อยๆครับผมเนาะแล้วแต่ศรัทธาใครเนาะครับผมเนาะศรัทธาใครศรัทธามันเนาะส่วนมากก็จะมีลูกค้าผมก็จะมีแต่สายศรัทธาครับผมเนาะสายพาณิชย์ไม่ค่อยมีเนาะครับเพราะว่ามีไม่ได้เพราะว่า ผมเปิดเพลงอยู่แล้วเนาะ <laughs> เพราะมันถ้าจะขายก็ต้องไปหาขายหาขายทางอื่นครับผมเนาะมันถึงจะได้เพราะว่าขายในกลุ่มมันก็ผมก็บอกตรงน้องก็บางทีน้องก็ได้มาจากในกลุ่มเนาะ ในกลุ่มก็ราคาก็บางทีก็ฟุกๆก็ได้ต่ำกว่าเขาก็มีเนาะถ้า อันนี้หน่อยก็ได้มาแพงนะครับก็แต่ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านเนาะที่ เข้าใจผมเนาะครับผมเนาะที่ยอมรับราคาผมก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะบางทีน้องได้มาถูกก็ขายถูกน้องได้มาแพงก็ขายแพงแต่ชุดนี้ที่ให้ชมนี่ผมไม่เปิดสักชุดไม่เปิดนะครับไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแค่ให้มาชมนะครับผมเนาะ เป็นให้แค่ให้มาชมเฉยๆครับผมสำหรับนี่อันนี้ก็ไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้น้องก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชม เนาะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบคุณครับผมเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอันนี้มีพี่สอบถามมาเยอะน้องก็เลยทำคลิปมาให้ชมเนาะถ้ามีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวน้องจะ เอามาให้ชมกันอีกครับผมเนาะก็กราบขอบคุณครับ